เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาพาไปดูระบบผู้ช่วยนะฮะอ่าสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับที่ยังไม่มีผู้ช่วยนะ เราสามารถไปซื้อผู้ช่วยได้ที่ตรงไหนนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ เดินขึ้นมาข้างบนพอนเทล่าครับอ่าเพราะว่าหลังจากที่มันอัพ patch แล้วเนี่ยมันจะเปลี่ยนจุดเข้าไปนะครับเออให้มาคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับ เพื่อที่เข้าไปห้องกาฟ้าเก่านั่นเองฮะอ่านี่ครับ ตอนแรกผมก็ไม่รู้นะ แต่พอเดินเดินมาคุยหลายตัวก็ถึงรู้เหมือนกันครับ มันก็จะมาห้องกาฟ้าเก่านะครับอ่าสำหรับคนไหนนะครับที่อยากได้ผู้ช่วยนะครับ ก็สามารถมาซื้อบัตรนะครับได้ที่ตรงนี้เลยนะกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะฮะ อย่างผมเนี่ยก็จะซื้อตัวนี้นะในราคา ห้าแสน บาทสมมุตินะ พอซื้อมาแล้วเนี่ยเราก็มาหาผู้ช่วยคนนั้นได้เลยครับ ในห้องนี้แหละนะฮะ เพื่อนๆก็ลองไปเลือกเอาละกันว่าอยากได้ผู้ช่วยคนไหนครับ หลังจากที่เราซื้อเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะมีผู้ช่วยให้เราหน้าตาแบบนี้เลยครับ นี่ฮะ มันจะมีไอคอนผู้ช่วยเข้ามานะ เราก็สามารถลงดันต่างๆได้สบายเลยฮะบริการเติมเงินเกม ราคาถูก รวดเร็ว ปลอดภัย เปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต้อง Legend Shop นะฮะ